อยากทานอะไรก็จุ่มลงไปค่ะ อยากทานหมูก็จุ่มหมู อยากทานฟองเต้าหู้ก็จุ่มฟองเต้าหู้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ น่าอร่อยไหมคะเพื่อนๆ ทานครอบครัวเราทำทานเองค่ะเพื่อนๆค่ะทำทาน อยู่ในบ้านเลยค่ะ ไม่ต้องไปทานที่ร้านนะคะค่ะ ผักก็มีผักแล้วแต่เราชอบ นี่ค่ะเต้าหู้นะคะ ฟองเต้าหู้ค่ะ อันนี้ก็แผ่น แผ่นฟองเต้าหู้นะคะค่ะ เป็นแผ่นก็มีเป็นกลมๆก็มีค่ะ ทานครอบครัวเราทำทานเองค่ะเพื่อนๆค่ะทำทาน อยู่ในบ้านเลยค่ะ ไม่ต้องไปทานที่ร้านนะคะค่ะ ผักก็มีผักแล้วแต่เราชอบค่ะ นี่ค่ะ น้ำซุปหม่าล่านะคะ แล้วก็ ฟองเต้าหู้ของเราก็เยอะแยะค่ะ อร่อยนะคะ ผักกาดขาวค่ะ ผักบุ้งค่ะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้ม หลากหลายค่ะ น้ำจิ้มหม่าล่าก็มีน้ำจิ้มค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุก กำลังใจค่ะ มาทาน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาต้มหม่าล่ากันค่ะ จุ่มหม่าล่าหรือต้มหม่าล่านะคะ ก็มี นี่ค่ะเต้าหู้นะคะ ฟองเต้าหู้ค่ะ อันนี้ก็แผ่น แผ่นฟองเต้าหู้นะคะค่ะ เป็นแผ่นก็มีเป็นกลมๆก็มีค่ะ นี่ค่ะเต้าหู้นะคะ ฟองเต้าหู้ค่ะ อันนี้ก็แผ่น แผ่นฟองเต้าหู้นะคะค่ะ เป็นแผ่นก็มีเป็นกลมๆก็มีค่ะ ทานครอบครัวเราทำทานเองค่ะเพื่อนๆค่ะทำทาน อยู่ในบ้านเลยค่ะ ไม่ต้องไปทานที่ร้านนะคะค่ะ ผักก็มีผักแล้วแต่เราชอบ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาต้มหม่าล่ากันค่ะ จุ่มหม่าล่าหรือต้มหม่าล่านะคะ ก็มี ทำให้เรา รู้สึกว่ารสชาติของเขาจะเป็นชาชาลิ้นนะคะค่ะ ข้างนี้ก็เป็น นี่ค่ะแผ่นเต้าหู้นะคะ แผ่นเต้าหู้ฟองเต้าหู้ค่ะ ธรรมดาก็ได้ค่ะ ถ้าเผ็ดมากนะคะ ค่ะ ก็มาทานกันค่ะ ทานครอบครัวเราทำทานเองค่ะเพื่อนๆค่ะทำทาน อยู่ในบ้านเลยค่ะ ไม่ต้องไปทานที่ร้านนะคะค่ะ ผักก็มีผักแล้วแต่เราชอบค่ะ นี่ค่ะ น้ำซุปหม่าล่านะคะ แล้วก็ทานด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ทานด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากทานอะไรก็จุ่มลงไปค่ะ อยากทานหมูก็จุ่มหมู อยากทานฟองเต้าหู้ก็จุ่มฟองเต้าหู้ก่อนค่ะ อยากทานอะไรก็จุ่มลงไปค่ะ อยากทานหมูก็จุ่มหมู อยากทานฟองเต้าหู้ก็จุ่มฟองเต้าหู้ก่อนค่ะ ฟองเต้าหู้ของเราก็เยอะแยะค่ะ อร่อยนะคะ ผักกาดขาวค่ะ ผักบุ้งค่ะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มหลากหลายค่ะ น้ำจิ้มมาล่าก็มีน้ำจิ้มก็จะอร่อยค่ะ นุ่มค่ะ ค่ะ พ่อบ้านก็ทานไปด้วย เสร็จเรียบร้อยก็เอามาใส่จานจะทานสามชั้นสไลด์ก่อนนะคะ ไปจุ่มน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มมาล่ากันค่ะ จะออกช้าๆลิ้นก็ทานโต แบบนี้แหละค่ะ ทานอยู่บ้านเราเองไม่ต้องไปเร่งรีบนะคะ ทำเองทานเองค่ะ ทำทานเองค่ะ นะคะ ผักกาดขาวค่ะ ผักบุ้งค่ะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มหลากหลายค่ะ น้ำจิ้มมาล่าก็มีน้ำจิ้มหมูกระทะก็มีนะคะค่ะ แล้วแต่เราชอบค่ะ ธรรมดาก็ได้ค่ะ ถ้าเผ็ดมากนะคะ ค่ะ ก็มาทานกันค่ะ นะคะ ผักกาดขาวค่ะ ผักบุ้งค่ะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มหลากหลายค่ะ น้ำจิ้มมาล่าก็มีน้ำจิ้มฟองเต้าหู้ของเราก็เยอะแยะค่ะ อร่อย ทำให้เรารู้สึกว่ารสชาติของเขาจะเป็นชาชาลิ้นนะคะค่ะ ข้างนี้ก็เป็นฟองเต้าหู้ของเราก็เยอะแยะค่ะ อร่อยธรรมดาก็ได้ค่ะ ถ้าเผ็ดมากนะคะ ค่ะ ก็มาทานกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็เอามาใส่จานจะทานสามชั้นสไลด์ก่อนนะคะ ไปจุ่มน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มมาล่ากันค่ะ จะออกชาชาลิ้นสวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาต้มหม่าล่ากันค่ะ จุ่มหม่าล่าหรือต้มหม่าล่านะคะ ก็มีใส่ฟองเต้าหู้ลงไปแล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ ค่ะ ทานหมดแล้วก็เก็บเรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะ คนไหนที่ทานยังไม่อิ่มหมูกระทะก็มีนะคะ ค่ะ แล้วแต่เราชอบค่ะ ใส่ฟองเต้าหู้ลงไปแล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ ค่ะ ทานหมดแล้วก็เก็บเรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะ คนไหนที่ทานยังไม่อิ่มค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ มาทานเสร็จเรียบร้อยก็เอามาใส่จานจะทานสามชั้นสไลด์ก่อนนะคะ ไปจุ่มน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มมาล่ากันค่ะ จะออกชาชาลิ้นน้ำซุปธรรมดานะคะ ใครที่อยากทานน้ำซุปธรรมดาก็ทานทานมาล่าก็จุ่มใส่มาล่าเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาจุ่มน้ำน้ำซอสมาล่าค่ะ นี่ค่ะ แดงๆนี่ค่ะ เป็นซอสมาล่านะคะ จะออกรสเผ็ดนะคะค่ะ เผ็ดแล้วก็ จะ ฟองเต้าหู้ของเราก็เยอะแยะค่ะ อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุก กำลังใจค่ะ มาทาน ทานครอบครัวเราทำทานเองค่ะเพื่อนๆค่ะทำทาน อยู่ในบ้านเลยค่ะ ไม่ต้องไปทานที่ร้านนะคะค่ะ ผักก็มีผักแล้วแต่เราชอบ ทานครอบครัวเราทำทานเองค่ะเพื่อนๆค่ะทำทาน อยู่ในบ้านเลยค่ะ ไม่ต้องไปทานที่ร้านนะคะค่ะ ผักก็มีผักแล้วแต่เราชอบ ฟองเต้าหู้ของเราก็เยอะแยะค่ะ อร่อย น้ำซุปธรรมดานะคะ ใครที่อยากทานน้ำซุปธรรมดาก็ทานทานมาล่าก็จุ่มใส่มาล่าเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาจุ่มน้ำซุปนิดนึงนะคะ อร่อยค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ ค่ะ ก็มี คอหมูสไลด์สามชั้นสไลด์แล้วแต่เราชอบแล้วก็ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ น่าอร่อยไหมคะเพื่อนๆนะคะ ผักกาดขาวค่ะ ผักบุ้งค่ะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้ม หลากหลายค่ะ น้ำจิ้มมาล่าก็มีน้ำจิ้มนี่ค่ะ เต้าหู้นะคะ ฟองเต้าหู้ค่ะ อันนี้ก็แผ่น แผ่นฟองเต้าหู้นะคะค่ะ เป็นแผ่นก็มีเป็นกลมๆก็มีค่ะ นี่ก็หมูสไลด์ สามชั้นสไลด์แล้วก็กุ้งค่ะ ก็ลวกค่ะ นี่ค่ะ น้ำซุปหม่าล่านะคะ แล้วก็ใส่ฟองเต้าหู้ลงไป แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ ค่ะ ทานหมดแล้วก็เก็บ เรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะ คนไหนที่ทานยังไม่อิ่ม ทำให้เรา รู้สึกว่ารสชาติของเขาจะเป็นชาชาลิ้นนะคะค่ะ ข้างนี้ก็เป็นนั่นค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุก กำลังใจค่ะ มาทานนิดนึงนะคะ อร่อยค่ะ รสชาติอร่อยนะคะค่ะ ก็มีคอหมูสไลด์สามชั้นสไลด์แล้วแต่เราชอบแล้วก็ นี่ก็หมูสไลด์ สามชั้นสไลด์แล้วก็กุ้งค่ะ ก็ลวกก็จะอร่อยค่ะ นุ่มค่ะ ค่ะพ่อบ้านก็ทานไปด้วย ก็จะอร่อยค่ะ นุ่มค่ะ ค่ะพ่อบ้านก็ทานไปด้วย ฟองเต้าหู้ของเราก็เยอะแยะค่ะ อร่อย นี่ค่ะ เต้าหู้นะคะ ฟองเต้าหู้ค่ะ อันนี้ก็แผ่นแผ่นฟองเต้าหู้นะคะค่ะ เป็นแผ่นก็มีเป็นกลมๆก็มีค่ะ น้ำซุปธรรมดานะคะ